สองเจ็ดเก้า นะครับสองขาใหญ่ เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลนะครับลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ สองเจ็ดเก้า นะครับสองขาใหญ่ เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลนะครับลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ โอเคสะบัดข้อมือแนวตั้งครับปัน บินนุ่มๆนะครับ โอเค บินนุ่มๆนะครับ โอเค รอบเดียวพอเดี๋ยวมีรอยนะครับ ผ่านครับสองแปดศูนย์นะครับลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับจับหลวมๆสะบัดข้อมือแนวตั้งครับไป สวยงามหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวแปะไปให้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
Let it rain. Mm, let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom jeans with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the strap. With the strap. She turned around and gave that big booty She hit the floor. She hit the floor. Next thing you know, shorty got low, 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 low.